สวัสดีครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ มื้อนี้กะนะครับผม มาเตรียมขึ้นของนะครับผม ขึ้นนะครับผม ภาคเหนือนะครับ พิษณุโลกนะครับ เพชรบูรณ์ หกเครื่องรวดเลยนะครับ ตัวนี้กะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับผม ที่สิขึ้นไปนะครับ กะสิมี 40 แรงไม่มีคานดันนะครับ หนึ่ง อยู่ที่อำเภอชนแดนบ่พี่น้อง เพชรบูรณ์ แล้วก็จะมี 40 แรงสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ 36 แรงนะครับ 40 แรง แล้วก็จะมียันมา 39 แรงนะครับ อันนี้ยันมา 39 นะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็น MU เนี่ยตอนเนาะ MU 49 นะครับผม หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ไอ้ตัวนั้นเฮ็ดไป ตัวอันบ่มีคานดัน เรียบร้อยแล้วบ่ เออ นั่นแหละนะพี่น้อง หกเครื่องนะครับเด้อตัวนี้ แล้วก็เต็มกระดานพรึบอีกนะครับผม แล้วก็กะสิไปกลับลงมาก็สิไปสายจังหวัดขอนแก่นนะครับ M 62 แล้วก็ 40 แรงอยู่ที่สารคามนะครับ แล้วก็จะเป็นของ FC ทั้งอหย่างอะ โชคชัยเฉลิมพระเกียรติแหละครับ MU 49 อีกนะครับ มันหลายพี่น้อง หลายอีหลีนะครับ มื้อนี้ก็งานเข้าสองเครื่องพี่น้องเด้อนะครับ ทางจังหวัดอุบลนะครับ นาจะหรวยนะครับ 40 แรง แล้วก็จะเป็นทางร้อยเอ็ดนะครับ สองกระบอก อำเภอโพนทองนะครับผม สั่งไว้หลังปีใหม่ เดือนมกรานะครับ งานมันเข้าหลายพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องสั่งไว้ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ อันนี้อู่เฮาผลิตได้มื้อละสองเครื่องนะครับเด้อ บ่แม่นว่าน้อยนะครับ มื้อละสองเครื่อง เป็นเหล็กรางน้ำประกบกันนะครับ นะครับ กำลังเร่งให้พี่น้องเฮาจนหูฉีกพุ่นล่ะพี่น้อง นี้ก็จะเป็นชุดงานะครับพี่น้องเด้อ ชุดงานะครับ ใส่หัวอัดนะครับ เร่งสปีดให้พี่น้องเฮาจนว่าพุ่นล่ะครับ อยากให้ทันใช้งานกันนะครับผม บางคนโทรมาก็อยากได้เลยนะครับ ถ้าอยากได้เลย ผมก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ถ้าอยากได้เลยเอารถมาเด้อครับเด้อ สิเฮ็ดให้ <laughs> ถ้าผู้ใดอยากได้เลยนะครับ มื้อเดียวได้นั่นนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้เลย มื้อเดียวได้เอารถมา เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้นะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดฟ้าวนะครับ ก็ถ้าสิกู้มันเดือนหน้า เดือนฮื้อสิก็ต้องสั่งตั้งแต่เดือนนี้นะครับผม เพราะงานมันหลายนะครับผม มันก็เชื่อมเหล็กรางน้ำเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็สิแล้ว กำลังเตรียมขึ้นของพี่น้องเด้อ ยามแลงนะครับ ยามแลงขึ้นของนะครับ ให้พี่น้องเฮานี่นะครับ เอเลี่ยนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 9 แล้วนะครับผม 9 ธันวา แป๊บเดียวก็สิปีใหม่อีกแล้วนะครับ ต้องเร่งออกจัก 20 เครื่องให้มันได้ 20 เครื่องแล้ว จากมื้อนี้ไปนะครับ เราสิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งกระดานนะครับเด้อ นะครับ ใครล่ะผู้ใดเฮ็ดเพจตีนอีกอะ มีบ่ นี่ครับกระดานผมบ่ได้เว้าเล่นนะครับนี่ มันหลายอีหลีนะครับเต็มเปี้ยเลย นี่ พุ่นอีก พุ่นอีกนะครับบ่ทันลงอีกน้ำ ในโทรศัพท์อีกเยอะนะครับมื้อนี้เอาออก6ก็บ่ทันได้บางครับมื้อนี้ออก6มื้อแล้วก็งานเข้า2มื้ออื่นอีกนะครับบ่ทันได้รวม มันเข้าทุกมื้อนะครับผมตั้งแต่6โมงเช้าพุ่นเขาเจ้าโทรมานะครับ เผาจอเบิดไปละเผา มันก็ได้เตรียมขึ้นของพี่น้องเด้อปากคีบนะครับปากตัก ปากตักก็จะเป็นของไอ้ จังหวัดไอ้ เพชรบูรณ์นะครับเด้อเป็นจอห์นเดีย 2 in 1นะครับผมก็เดี๋ยวก็สิเฮ็ดแล้วนะครับเพราะว่า ก็สิส่งเราประมาณ พุ่นละครับหลังๆกลางเดือนจักหน่อยครับเพราะว่ามันงานหลายนะครับ ก็สิส่งให้อยู่นะครับปากตัก 2 in 1บวกกับแนวยกมันนะครับ งานหน่อยงานหลายเบิ่งกองขี้เหล็กพี่น้อง ปีหนึ่งนะครับไม่ต่ำกว่า400เครื่องนะครับ1ปีนะครับผมบอกไปก่อนนะครับ400เครื่องต้องเฮ็ดให้ได้400เครื่องต่อปีนะครับ เบิ่งเอาโลดครับบ่ธรรมดานะครับ ต้อง400เครื่องนะครับต่อปีนะครับ แต่เดือนนี้ครับซัดไปแล้วเท่าไหร่แล้วพี่น้อง น่าจะประมาณ40เครื่องได้นะครับเดือนนี้ อันนี้ก็6รอบหน้า3เป็น10ก็ต้องเอาเฮ็ดให้ได้อีกจัก20เครื่องนะครับ เบิ่งเอาโลดนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องนะครับเฝ้าจองเฝ้าหยังกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้งานมันไปฮอดปีหน้าเดือนมกราแล้วนะครับ อีกจักหน่อยก็เป็นมัน หลังปีใหม่น่าจะเป็นมันช่วงทุ่ม FC ทั้งกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด นะครับมันไหนาสารคามแล้วครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นของทางนี่แหละครับทั่วประเทศนะครับเป็นของ ทางภาคตะวันออกภาค กลางภาคเหนือจังซี่นะครับมันเขาเจ้าออกเขาเจ้าก็เลยสั่งเฮา นะครับทั่วไปเลยนะครับตัวนี้ อิหยังอ่ะ พ่นตากันเด้ นะครับผมท่านใดสนใจก็นะครับโทรสอบถามสั่งกันได้เลยนะครับ ผานขุดมันกระบะนะครับปากตักปากคีบแนวยกมัน กระบอกสองกระบอกสองกระบอกก็มีมาเรื่อยนะครับผม ทางมื้อนี้ก็เป็นของร้อยเอ็ดแหละครับสั่งไว้เดือนมกรา แล้วก็ที่เป็นของ อุบลนาจะหลวย นะครับ ผมเฮ็ดไปให้ทันก็จังหวัดทันพี่น้องเพราะมันก็หลายอีหลีนะครับ นี่ก็มีแต่คนเฝ้าๆกันนะครับเพราะว่าบางเทื่อก็บ่พากันเตรียมตัว พากันมีแต่สิสั่งเอาเลยมื้อเดียวเลยจังซี่นะครับต้องเข้าไปศึกษาใน YouTube นะครับเด้อ แล้วก็โทรมาสอบถามล่วงหน้าก่อนนะครับเพราะว่า บางครั้งมันก็บ่ได้เลยนะครับงานเฮา มันเป็นงานเหล็กงานประกอบนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องรู้จักเตรียมการนะครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับถ้าผู้ใดสิเฮ็ดมันแห่งมันราคาดีจังซี่กำลังซื้อนะครับหลายพี่น้องงานมันก็ต้องหลายเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันราคาดีแล้วพี่น้องทุกมื้อนี้ก็หาที่นะครับ หาที่เพิ่ม ในการปลูกมันนะครับ ที่นี่ก็อยากใช้อุปกรณ์เสริมซอย ก็ต้องสั่งเพิ่ม ยอดผลิตก็ต้องเพิ่ม ยอดสั่งก็ต้องเพิ่มขึ้นจังซี่นะพี่น้อง มันต้องหลายขึ้นอีหลีนะครับ มันบ่น้อยนะครับ เพราะมันมันราคาดี ผู้ใดก็อยากเฮ็ดมันนะครับ เพราะว่ามันก็ลืมตาอ้าปากได้ย้อนมันสำปะหลัง เพราะปีนี้ก็ 3 บาท 4 บาทนะครับ แล้วทีนี้พี่น้องเฮาก็ออกรถไถเพิ่ม แล้วก็คนเฮ็ดมันก็เพิ่ม จังซี้มันก็เลยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยอดการสั่ง ยอดการผลิตเฮาก็ต้องเพิ่ม เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องวางแผนในการซื้ออุปกรณ์นะครับ ทุ่นแรงนะครับ บางคนก็สั่งขอมื้ออื่นได้บ่จังซี้ มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกครับพี่น้อง พี่น้องต้องเตรียมตัวเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะครับ ไว้เลยนะครับผม อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับผม แต่อู่เฮาไป 100% ครับ ติดตั้งให้พี่น้องเฮาได้ทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อ แล้วก็ติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับผม นะครับ แต่ว่าบ่แน่อาจสิขยายไปประเทศเพื่อนบ้านนำอีกนะครับผม เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นก็โทรมาถามนะครับ หลายเจ้าอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็อยู่ในระหว่างศึกษาอยู่นะครับผม ว่าสิไปในรูปแบบใด เฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นก็เฮ็ดมันกันหลายคือกันนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ จั่งไปพ้อกันอยู่ที่ภาคเหนือกันนะครับ หกคันรวดเลยนะครับผม สวัสดีครับ